สวัสดีครับ Watch What ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Brightburn นะครับ หนังอ่ะมันนานมากแล้ว แต่ว่า เราเพิ่งมาได้ดูแล้วก็ที่ผ่านมามันถูกฉายไปแบบสักพักหนึ่งแล้วอ่ะคือมันเป็นหนังที่ถูก produce โดยเจมส์กันนะครับ ก็เลยทำให้เรื่องนี้มันดูน่าสนใจมากๆนะ เรื่องของ Brightburn เนี่ยมันจะเกิดจากการที่มีอุกกาบาตเนี่ยตกลงมาณที่แห่งหนึ่งเนี่ยของครอบครัวหนึ่งในที่ดินของเขาอ่ะแล้วก็ ในอุกกาบาตนั้นมันมีเด็กเนาะแล้วก็ ครอบครัวเนี้ยก็เลี้ยงดูเด็กคนนี้โตขึ้นมานะครับแต่พอยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยเด็กคนนี้กลายเป็นว่าเริ่มมีนิสัยหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับเด็กเนี่ยถูกเรียกหาจากอุกกาบาตที่ตกลงมาเนี่ยคือเหมือนกับว่าจะให้เด็กเนี่ยไปตรงนั้น คือพอเหมือนกับว่าเด็กไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับการ ปลุกคำสั่งเนี่ยว่าแบบว่าต้องมายึดโลกประมาณนี้ครับ Brightburn เนี่ยหลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันคือซูเปอร์แมนที่มันเป็นแบบด้านมืดเราจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันมีหลากหลายความสามารถของตัวเด็กเนี่ยที่มีความเหมือนกับซูเปอร์แมนมากๆเลยนะ แล้วก็ทั้งบินได้ทั้งมีพลังเยอะไม่เจ็บไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กเนี่ยก็ยังสามารถที่จะถูกทำร้ายได้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบมาจากเงื่อนไขหนึ่งอ่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นซูเปอร์แมนมันคือเงื่อนไข มันคือไอ้นะคริปโตใช่ปะ คริปโตแต่ว่า ใน Brightburn เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่มันต่างกันออกไปนะครับเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องไปดูแล้วจะเดาได้ว่าเงื่อนไขที่ทำให้เด็กเนี่ยมีบาดแผลหรือถูกทำร้ายเนี่ย มันคืออะไรนะ คือถ้าถามเราอ่ะการดำเนินเรื่องของ Brightburn เนี่ยมันมีความแบบ เราว่าเฉยๆอ่ะมันเฉยๆมากๆเลยนะคือไอฉากแหวะอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากๆเลยนะไอฉากแบบน่าเกลียดสะอิดสะเอียนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ฉากจบของเรื่องนี้มันเป็นการจบที่แบบว่า ยังไงดีนะจะจบแบบนี้จริงๆเหรอซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะมีภาคต่อหรือเปล่าเนาะตัวละครอื่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวละครไม่ได้แบบ ดูดึงดูดหรือดูน่าสนใจขนาดนั้นน่ะแต่เราว่าไอ้ตัวในส่วนของพล็อตเรื่องอย่างเงี้ยเราว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะว่าถ้าเกิดว่าซูเปอร์แมนที่แบบว่าตกลงมาจากนอกโลกใช่ป่ะแล้วก็โตขึ้นมากลายเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นแต่ซูเปอร์แมนที่เป็นเวอร์ชั่นที่มันเป็นคนดีนะครับก็ประมาณนี้เนาะงานอะไรต่างๆเราว่ามันเป็นหนังไม่ใช่แบบ production ใหญ่อยู่แล้วอ่ะฉะนั้นก็เราว่าไปดูเพลินๆได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกว่าจะเสียเวลาดูดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยในความเห็นของเรานะว่า มันจัดอยู่ในหนังประเภทที่แบบว่าจะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแบบ แบบไม่รู้จะดูอะไรอย่างเงี้ยเราว่าก็เป็นหนึ่งใน choice ที่มันน่าสนใจพอสมควรเลยนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Brightburn เนาะใครที่ชอบหนังแนวแบบเอเลี่ยนสยองขวัญแล้วว่าไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกว่า ไม่ได้อยากดูมากแล้วว่าการที่ไม่ดูเรื่องนี้ก็ไม่เสียดายอะไรต่างๆในชีวิตนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับผมยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับก็ในช่องเรามีหลากหลายคลิปให้ตามเนาะก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกัน EP หน้าไปละบ๊ายบาย